ไปก็ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนก้างปลาวิทยาคมด้วยค่ะ
พวกเราโรงเรียนก้างปลาวิทยาคม สวัสดีค่ะ ใครหนอใครตั้งกฎกำหนดเพศ ว่าขอบเขตมีแต่แค่ชายหญิง แล้วแบ่งแยกเพศสร้างสรรค์จากความจริง ชายรักชาย หญิงรักหญิงว่าผิดไป เกิดเป็นชายจงภูมิใจในรูปลักษณ์
เกิดเป็นหญิงก็ผิดพลั้งจากประสงค์
ชายรักชายหญิงรักหญิงใช่จำนง แต่เขาคงภูมิใจในความดี เพราะคุณค่าของคนบนโลกนี้ ใช่อยู่ที่เพศใดให้มองข้าม หากนำน้องพร้อมทำดีย่อมดีตาม ให้สมนามสมคำคำว่าคน สวัสดีท่านคณะกรรมการท่านผู้ชมทุกท่าน พวกเราทีมงานตลกโรงเรียนก้างปลาวิทยาคม ดิฉัน นายสมพงษ์สมศรีสมหนีสมหมายซอยเรื่องนี้ซีเรื่องแต้ง ขอทำความสวัสดีและยินดีทุกท่าน เข้าสู่การประกวด Miss LGBTQ เพราะสังคมเปิดกว้างให้กับทุกเพศทุกวัย เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราไปพบกับหมายเลข 1 ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปรีมินโรยัน มิสน้ำแท่งเรียน เสากีฬาแปดศอกตอกกันล่ะ แม้ใครนั้นเสาสู้กับสู้ไหว แม้เสาจากโตต้านเก่งเพียงใด
เออ
กลับเกิดใจเอาการ่อนย่อมหมด
เออ นี่นี่นี่ถามจริงสิว่าเป็นกระเทยได้เงินเดือนไหม
ไว้ไม่ต้องถามเงินเดือนนะคะ
เออ นี่ถ้าไม่ได้เลิกเป็นไปเลย ไปเป็นเหมือนพ่อฉันดีกว่านะ พ่อฉันอะเป็นอัมพาตลูกให้มั่งหลานให้มั่งดูได้ตั้งหลายพันดู เออเออไปไปไปเปลี่ยนไปเพื่อไม่กันเลยไปว่าหมายเลข 2ได้เลยค่ะ
เอ๊ะฉันยังไม่ตายเหมือนเดิม
ฉันตกใจว่าเธอตายแล้วสภาพเลไม่ได้เลยน้องเอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้มันลาเวนเดอร์นอนนอน
กินแล้ว โอ้ยโอเค
โง่ค่ะ
อ๋อแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะหมายเลข2ที่ฉันชื่อว่าชาญยาคงสีเขียว จงนิ้วมือมีแหวนเพชรหลายประกาศ
ว้าวรักค่ะคุณ
ตรงเข็มขัดประดับโรย ทั้งตุ้มหูเพชรโรยงามกับตา
อ๋อ และนี่อะไรคะ
อ๋อ กันไดข้อมือของข้อหารักกัน
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะมีคนลักขโมยมีคนลักขโมยค่ะ
ฉันหยอกเล่นฉันหยอกเล่น
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีสายจาก
ฉันหยอกเล่น
สถานีตำรวจคลองชองก้า
เธอข้อหาอะไรคะ
ข้อหาลักขโมยครับ
ฮะ
ลักขโมยกำไร
ว้าย ฉันหยอกเล่น
ครับ
อ๋อนี่ตรงนี้ไม่มีค่ะคนลักขโมยค่ะตรงนี้กระเทยดีหมดเลยไม่มีใครลักขโมยค่ะ
โอเคครับ
ใช่
ผมสักครู่
อ๋อโอเคค่ะ thank you ไม่มีกระเทยดีหมดเลยค่ะเอาค่ะเพราะว่าหมายเลข3ได้เลยค่ะ
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องคงศักดิ์ศรีของคนสตรีแม่งามแม่ เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้สวัสดีค่ะนี่คุณเคยเห็นไหมพอมาถึงเขารู้จักสวัสดี เออ เอาอะไรเลยนี่เธอชื่ออะไร มันรู้แล้วนี่อ๋อฉันถามว่าเธอชื่ออะไรยืนเขินได้โอ๊ย ฉันถามว่าเธอชื่ออะไรเขินอยู่ได้ปิดอยู่เหมือนมันครักแน่แน่นั่นไม่ได้นี่
เอาพ่อถามหรือแม่ถามดีคะ
เอาพ่อค่ะ
เอาปากซอยหรือท้ายซอยดีคะ
เอาปากซอยโย
เอากลางวันหรือกลางคืนดีคะ
เอากลางคืน
ชื่อเขาว่าค่ะ
อ๋อข้าวน้ำนามสกุลล่ะ
โสภาสุขาพรอ่อนวิไลละไม้ชายตะอย่าได้เดี๋ยวมองนะ
นะอะไรคะ
นะจ๊ะ
ว้าวและนี่นะคะก็คือผู้เข้าประกวดของเราทั้งสามท่านทุกคนรู้ไหมคะว่าการเป็นกระเทยเนี่ยต้องมีความสามารถในหลายๆด้านถ้าประกวดนางงามเราจะมีแต่ความสวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะมีแต่ความสวยไม่ได้ฉะนั้นเราต้องมีความสามารถหลายๆด้านค่ะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ว้าย
มาจากไหนคะ
ประกวดกันเลยค่ะ
มาทำอะไรคะ
มาประกวดกันเลยค่ะ
สภาพเนี่ยเหรอคะประกวดได้หรือเปล่าเนี่ย
เคยประกวดมาแล้วค่ะ
ที่ไหนมา
ทรมร
ย่อมาจาก
ธิดาเมรุ
ย่อมาจาก
ธิดาเมรุ
อ๋อ โอเคที่ดาไม่รู้อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยพระองค์ใหญ่โต เอาไว้กันโกนกันผี
แล้วโกดนี่คืออะไร
ก็เธอไง
ฉันนี่นะผีฉันสภาพสวยเหมือนมงยูนิเวิร์สอยู่ฉันสวยฉันไม่ใช่ผีค่ะ
มองตรงไหนสวยตรงไหนวะ
สวยทุกตรงค่ะฉันเป็นนักกรรมการ
ไม่เห็นสวยเลย
อ๋อ ฉันว่าสภาพเธอเนี่ยน่าจะได้เผาพ้องผีอย่างฉันเลยอ๋อเธอชื่ออะไร
โอ้ยเกิด
มาคนนุ่งเหลาค่ะเป็นชื่ออะไร
โอ้ยเกิด
จะถามว่าเธอชื่ออะไรไม่ต้อง
หนูบอกว่าหนูชื่ออุ้ยเกิด
นามสกุล
ถามอีกแล้ว
ฉันถามว่าเธอชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ฉันบอกว่าฉันน่ะชื่ออุ้ยเขินนามสกุลถามอีกแล้ว
อ๋อ
พิธีกรถามเยอะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวจะตบให้ฟันหัก
โอเคค่ะโอเคค่ะสูงอยู่สูงต่ำอยู่ต่ำปฏิบัติ การเป็นกระเทยนี้นะคะเราต้องมีความสามารถหลายๆด้านวันนี้ฉะนั้นเราอยากรู้ว่าผู้เข้าประกวดมีกี่คนเดี๋ยวเราไปนับเลขกันเลยค่ะเอาเด้อ โอ๊ยมันไม่ได้เร็วมันไม่ได้ใจฉันเลยค่ะต้องนับแบบนี้ค่ะแบบกระชับกระเชงเอ้าดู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 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เอานะ
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2
ให้คนอื่นเขานับบ้างสิ เอานับ
9
9 4
สี่ สี่ สี่โอ้ย
โอ้
เห็นไหมเนี่ยว่าฉันกับพวกเพื่อนๆของฉันน่ะนับตามไม่ทันเธอจะนับเร็วไปทำไมเนี่ย
อ๋อ
ใช่ใช่
ก็มันเพลินนะ อ้าวต่อไปเป็นความพิเศษในด้านการร้องเพลง ไมค์ของฉันอยู่ที่ปากของใคร คนนั้นต้องร้องเพลงที่ตัวเองชอบหนึ่งเพลงค่ะ คนนั้นต้องร้องเพลงที่ตัวเองชอบหนึ่งเพลงนะคะอ้าวเริ่มค่ะ
มันจะ
ฉันมีนะว่าอีโลกิลอยมาจากที่ญี่ปุ่นเองนี่
ปัดตึ้ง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 
ลอยตับตับ
ตับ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  เธอร้องเพลงคนอื่นทำไมเพลงเธอมีทำไมไม่ร้อง
แล้วเธอจะตีฉันทำไมเธอก็บอกฉันตรงๆกันได้ไม่ต้องตีหรอกเธอตีฉันหลายรอบแล้วฉันเจ็บแขนหมดแล้วเนี่ย
อ๋อเพราะฉันมันเกี้ยวเธอสวยกว่าฉัน ทั้งหมด ตรง ทำความเคารพ ทั้งหมดลงทำความเคารพ ทั้งหมดตรง
เอาเร็วเอาเร็ว
เอ้ย เอ้ย ได้5 นิ้ว5 นิ้ว
ว้ายเก่งมาก นี่หนูนะ นี่ใครคะ
กรรมการจ้า
เก่งมาก แล้วให้ตั้มพิธีกรมาว่าเจ้ากินตุ๊กตุ๊กพิธีกรอะไรไม่ใช่
กางเกงในลายอุลตร้าแมนปิดละเอกเด็กจ้า
ว้ายไอ้ไม่ได้ไม่ได้เองสาเหตุมาวันนี้ ถ้าเธอว่างขนาดนี้ฉันขอถามหน่อยสิว่าทีมฉันน่ะได้ไปชุมพรหรือเปล่า
ได้ไป แต่เมื่อคืนน่ะท่านเห็นในโซเชียล
ว่า
เขาอาจจะให้แข่งเฉพาะในเขตอะฉันเสียใจมาก
ทำไมอ่ะ
อันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันเห็นผ่านๆแต่นี้ฉันก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกมันก็มาเขียน
เห็นจากในไหนนะ
Facebook
พ่อแม่เขาทำอะไรกันถึงเรารู้อ่ะจะรู้ดีกว่า
โอ้ยถามเยอะนะ
โอ๊ยออกไปแต่ละลมทุกคน นี่ฉันถามใหม่สิ เธอรู้คำถามแล้วเธอรู้จักไหมใครชมเธอเนี้ย
ก็ฉันแอบดูจ้า
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงในตอนท้ายของพวกเราแล้ว พวกเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนกางเกงในตาลิงกินเขียดของเอหันต้องเกียรติสัญลักษณ์เกียรตินอนหงาย
และขอขอบคุณแค่เพียงตามลงจงอางแค่ทางกลางและต้านไม่ต้องกลัว
โอ๊ยเกี่ยว พวกเราคณะตลกโรงเรียนก้างปลาวิทยาคมหากผิดพลาดประการใดพวกเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ